อีกหนึ่งคลิปนะครับกับส่องไกลสตอรี่นะครับส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับเป็นเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดละก็ เป็นอย่างเงี้ยครับแมนยูแล้วก็ฟอร์มไม่ค่อยดีนักแล้วก็ล่าสุดแพ้อีกแล้วครับเป็นการพ่ายแพ้ในลีกไม่น้อยกว่า11เกมเนี่ยมันแพ้เกินแล้วอะเอ้ยมันเป็นไปได้ไงนะครับแข่งไป20กว่าเกมเองนะครับแล้วก็แพ้ขนาดนี้ก็ไม่ดีแล้วครับแพ้พาเลสแบบว่าเอาจริงทั้ง2ลูกเนี่ยอาจจะเป็นลูกที่ไม่ได้เป็นเชิงของการเข้าทำที่ open play จ๋าของฝั่ง พาเลสเขาแหละแต่ก็แค่ว่าเขาฉกฉวยความอ่อนด้อยของแมนยูกลับมาเป็นประตูได้ทั้ง2ลูกแล้วกันแล้วก็เก็บ3แต้มแบบเวลาเหมาะสมเลยทั้ง2ลูกเลยทั้งการโดนยิงทั้งยิงเร็วตั้งแต่ช่วงครึ่งก่อนหน้าแล้วก็ยิงปิดท้ายท้ายเกมบอกว่าอ่ะยิงเวลาเนี้ยมึงไม่ต้องสู้ต่อละพอใจแล้วแล้วก็แพ้แบบสมยอมนะครับก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย เพิ่งเปิดตัวก่อนเริ่มเกมเปิดตัวแพทริกดอร์กูไปเขาจะเกาหัวแกล้งๆแล้วผมเพื่อนร่วมทีมเป็นยังไงว่าแล้วตำแหน่งที่เขายืนเป็นตำแหน่ง แบ็กซ้ายซึ่งเป็นของดิโอโก้ดาโลเนี่ยดาโลนี่คือบางเกมเขาก็เก่งจัด บางเกมเขาก็กล่อยแปะเลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวต้องมาดูตำแหน่งการยืนใหม่หลังจากได้ดอกูแล้วเนี่ยเขาจะปรับตัวกับทีมและซ้อมแล้วลงได้เลยไหมหรือว่าจะเป็นการนั่งดูเพื่อนไปก่อนแถมมีลูกชอมาเป็นอีกตัวสอดแทรกด้วยก็เลยเอามาฝากกันประมาณนี้นะครับว่า เหตุผล ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรบ้างแล้วก็ถ้ามัน จะดีขึ้นกว่านี้เนี่ย มันควรจะออกมาในมุมมองลักษณะแบบไหนนะครับก็ยังไงฝากและฝากแชร์เหมือนเดิมนะครับผมมองอยู่2 บวก 1นะครับก็คือ2เรื่องเป็นเรื่องของผู้เล่นตำแหน่งต่างๆแล้วก็อีกบวก1คือเฉพาะตำแหน่งกองหน้าเลยนะครับเอาข้อ2ข้อที่ผ่านมาก่อน2ข้อแรกคือ อังเดรโอนาน่านะครับทำไมก็ไม่รู้นะ น่าจะมีการเปิดเผยเรื่องของสัญญานะว่าเฮ้ยเขาเนี่ยสัญญากับทีมและจาก option เนี่ยมันมีอะไรบ้างต้องมี match pay เท่าไหร่ทำไมถึงได้โอกาสลงจังซึ่งโอเคโค้ชที่เป็นโค้ชสาย offensive เกมบุกเนี่ยคงชอบเพราะว่าเขามีลูกตั้งเตะลูกเท้าที่ดีแล้วก็เปิดกดดันได้ตามที่สั่งเวลาเปิดบอลจากจุดตั้งเตะเขาจะเปิดออกไปทางฝั่งริมเส้นได้เสมอซึ่งก็ให้ คู่วิงแบ็กทั้งสองฝั่งเป็นดาโลกับอามัดป่ะคอยหม่งเข้ามาให้ เพื่อให้เพื่อนเล่นต่อนะครับซึ่งมันก็เป็นตามจุดหมายที่ ทีมอยากได้แล้วก็เวลาบางครั้งโดน high pressing เนี่ยดันคู่แข่งขึ้นมาดันสูงเนี่ยก็จะแกะได้จากโอนาน่าหลายครั้งแต่ไม่ใช่ว่าแกะได้แล้วจะได้ประตูนะก็แค่แกะได้เฉยๆแล้วก็ขึ้นไปเสียบอลด้านบนอยู่ดีนะครับก็เลยมองว่าโอนาน่าจริงๆเนี่ยเขาควรจะโฟกัสกับประตูการเซฟหรือเปล่านะครับทั้งสองคนที่ผ่านมาก็โอเคอาจจะมีความโชคร้ายแหละแต่ก็ ถ้าเกิดรวมกับผลงานมาก่อนหน้านี้ก็เป็นโชคที่ไม่ดีนัก ของ ของเขาและการที่ช่วยทีมไม่ค่อยได้แล้วกันนี่คือข้อแรกอีกข้อหนึ่งครับที่ผมมองก็คือ ตำแหน่งเกมรับเนี่ยสุดท้ายก็ยังไม่ได้มีใครเป็นแกนหลักสักคนเลยอ่ะยังเป็นไม้หลักปักขี้เลนอยู่เลยอ่ะโอเคเราเสีย สำคัญคือเสียลิซานโดมาร์ติเนสไปหนึ่งคนแล้วเจ็บนานแน่เพราะเจ็บเข่า นานแน่นอนแต่ที่มีอยู่เนี่ยแล้วก็ไม่เจ็บเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็น ตัวที่ลงหลักปักฐานให้ทีมได้ในโยโรนะครับยังไม่เห็นความเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่มีบางเกมที่โดดเด่นแค่บางเกม แฮร์รี่แม็กควายซ้ำร้ายเนี่ยเขาถูกวิจารณ์เยอะพอตรงเนี้ยกลายเป็นคนที่ถูก คาดหวังว่าเฮ้ยมึงฝากทีมหน่อยเว้ยทั้งที่แบบก่อนหน้านี้โดนด่ายับแต่ตอนนี้ต้องฝากแม็กควายแล้วแล้วก็ มีอีกหลายๆคนแล้วกันมาไทส์ตอนนี้ก็หายไปนะครับ เพราะว่ามีการแทรกซ้อนมาด้วยแล้วก็ล่าสุด มาร์ติเนสเจ็บอีกงานเนี้ยเกมรับของแมนยูยังไม่มีจุดที่กลมกล่อมจริงๆกับหลังสี่หลังสามก็เหอะมันก็ยังไม่เห็นว่าใครจะเป็นแกนหลักให้ได้จริงๆนะครับ ส่วนอีกหนึ่งข้อบวกครับผมมองที่กองหน้าตอนนี้มีกองหน้าหลักคือ เซิร์กซีกับ ลาสมุสฮอยลุน อัดคลิปนี้ยังไม่เห็นข่าวคราวกองหน้าคนใหม่นะว่าแมนยูจะเซอร์ไพรส์เสริมใครหรือเปล่าเขาปล่อยแรชฟอร์ดไปแล้ว แต่ก็คงดูแล้วการ์นาโชก็คงจะไม่ย้ายไปนะครับเพราะเขาไม่ได้อำลาอะไรแล้วก็ คนอื่นๆก็ยังดูจะอยู่กับทีมได้อยู่แต่ส่วนหน้าตัวเป้าเนี่ยการเอาคอบบี้เมนูไปยืนเนี่ยเอาแค่ครึ่งแรกพอที่ผมเห็นจังหวะแรกของเกมที่คอบบี้ได้ยิงและติดเซฟของประตูของ พาเลสจากเฮนเดอร์สันเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะมีการยืนตำแหน่งที่ดีแต่วิธีการจบสกอร์ยังไม่เป็นเพชฌฆาตมากพอก็เลยยิงติดเซฟช่วงต้นครึ่งแรกอ่ะถ้าเป็นศูนย์หน้าดีๆอย่างโอเคเอาเป็นเซิร์ฟซีก็ได้อ่ะเป็นฮอยลุนก็ได้หรือเป็นคนที่เก่งกว่านี้ว่าจบได้ดีกว่าเขา แต่เห็นว่าตอนนี้คือกองหน้ามันยังฝากใครไม่ได้เลยพอลงมาพร้อมกันสองคนก็ยังคงจับสกอร์ไม่ได้แถมยืนวิ่งบางครั้งวิ่งทับกันด้วยเนี่ยก็เลยไม่รู้ว่ากองหน้าจะจบลงอย่างไรนะครับก็ แต่ไม่ได้บอกว่าถ้าเกิดหากองหน้ามาใหม่จะมาทำให้ทีมพยุงขึ้นมาได้หรอกคงไม่มีสลาตันเกิดขึ้นตอนนี้ครับ ถ้าหาเจอว่าล่ะหาเจอว่าล่ะสลาตันที่มาตอนนั้นตอนที่แมนยูกำลังยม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 อยู่แล้วพอ ตัวเจ้าสลาตันมาเนี่ยคือแบบเชี่ยแม่งคนละคนเลยทีมแม่งกลายเป็นทีมเก่งเลยทางที่ตอนนั้นมาเนี่ยอายุ30กว่าๆแล้วจะ40แล้วอะก็ยังเล่นได้ดีอยู่ก็เนี่ยมันเป็นอะไรที่หาได้ยากแต่จะเป็นยุคของเฮนริลาสันที่มาช่วยทีม3เดือนแล้วทีมดีขึ้นเพราะว่าไป support เพื่อนๆได้ คงไม่มีแบบนี้เกิดขึ้นในแมนยูในการเสิร์ฟครับครั้งนี้ก็กองหน้ายังไงดีนะครับหาโจทย์ตอบยากเหลือเกินโอเคก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็เดี๋ยว โม้ต่อได้แต่คลิปพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องของการอัปเดตตลาดซื้อขายละกันที่มันจบ6โมงเช้าเนี่ยคงจะมีอัปเดตบ้างถ้าเกิดเซอร์ไพรส์จะมาบอกถ้าไม่เซอร์ไพรส์ก็ว่ากันไปนะครับโอเคประมาณนี้สวัสดี